EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
อ่ะ 4 โมงเย็นกับอีก 19 นาทีให้คุณได้มีจังหวะสักนิดหนึ่งนะคะเมื่อสักครู่นี้เราคุยกันไว้ว่า ในการที่เราจะทำอะไรเราต้องทำให้สุดฝีมือถูกไหมอ่านคุณผู้ฟัง เวลาเราจะทำงานเราก็ต้องทำให้สุดฝีมือแล้วก็ คือเรายากแหละค่ะที่จะไม่คาดหวังอะเนาะแต่เขาบอกว่าเท่าที่เคยได้ยินนะ แต่ทำยากนะ ทำให้เต็มที่ไม่ต้องคาดหวัง และผลมันจะออกมาตามสิ่งที่เราลงมือทำแล้วถ้ามันไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ เดี๋ยวเราจะกลับไปเช็คดูว่า มันไปผิดพลาดตรงไหน และหรือถ้ามันออกมาดี เราก็เช็คดูว่าอ๋อเราทำแบบนี้แบบนี้จนครบ มันจึงได้แบบนี้นั่นเองอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันจะทำให้เราไม่หนักใจและไม่เหนื่อยใจและตอนที่ทำใจเราจะเบาสบายอ้อมก็เลยเอามาบอกคุณผู้ฟังว่าเหมือนกันละค่ะคุณผู้ฟัง เราลองเอามาดูสิคนที่เขาถูกลอตเตอรี่อ่ะ งวดที่ผ่านมาของโคราชอ่ะเขาบอกตอนเขาซื้องวดนี้เขาไม่ได้หวังอะไรแล้วเขาซื้อแค่200เอง จากปกติเขาซื้อเป็นพันคุณผู้ฟังก็เลยส่งมาบอกว่าซื้อหวยแบบใดให้ไม่คาดหวัง ซื้อแบบถอดใจเหมือนคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนึกไม่ออกเลยจะทำได้ไหมเพราะว่า มันรู้สึกฮึดสู้ทุกทีเลยค่ะพี่ ลองเปลี่ยนความฮึดสู้เอาไว้ทำงานปัจจุบันไหมคะคุณผู้ฟังเอาความฮึด มาทำงานที่ออฟฟิศแล้วตอนซื้อหวยซื้อพอเป็นขนมแต่คุณผู้ฟังสวนทางหมดเลยเอาความฮึดไปซื้อหวยอย่างนี้ และเอาความที่ออฟฟิศ ทำเหมือนงานอดิเรกหรือเปล่าก่อนเดี๋ยวเฮ้ย ออฟฟิศคืองานหลักหนูเตือนไว้ก่อนนะคะอ่ะแต่อ้อมเชื่อแหละคุณผู้ฟังพูดเล่นเราก็ทำกันเต็มที่ให้สุดฝีมือในทุกๆอย่างนะคะอ่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่นะพี่อันวันที่17ถูกไหมฮะ วันที่17ใครที่เชียร์วอลเลย์บอลทีมชายนะคะ เริ่มดูได้แล้ววันนี้มีหลายคู่เลยทีเดียวขอให้คุณสนุกแล้วดูแล้วก็พักผ่อนเยอะๆบางทีช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วนอนน้อยสุขภาพอาจจะแย่เดี๋ยวไปทำงานแล้วไม่ดี มันอาจจะทำให้ อีก2วันที่เหลือจะลำบากนะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งานก็ต้องดี กิจกรรมเราก็ต้องเด่นเราต้องรอดทุกอย่างค่ะ และสิ่งหนึ่งที่เราต้องรอดคืออาหารคุณผู้ฟังช่วยอ้อมหน่อยดิอ้อมอยู่ในภาวะกำลังฟื้นตัวและป่วย ตอนนี้สภาพนะถ้าสมมุติคุณจะต้องเป็นคนซื้ออาหารมาให้ใครสักคนหนึ่งอ่านคิดให้ด้วยคุณผู้ฟังคิด <coughs> ไม่ค่อยอยากอาหาร แต่หิว ไม่ค่อยอยากนะแต่หิว ควรจะกินอะไร และ ข้อแม้อีกอันหนึ่งข้อจำกัดคือ เหลืออีก13วันเงินเดือนถึงจะออกแต่มันยังไม่ถึงกับ7วันนะอีก13วัน มันก็พอไหว มันไม่ได้ถึงกับ7วัน ยังพอลุ้นแต่มันไม่ใช่25วันแรก แบบนึกออกปะเพราะฉะนั้น ช่วยคิดอาหารที่เหมาะกับบรรยากาศของคนที่ไม่อยากอาหารมากแต่หิว และเหลืออีก13วันเงินเดือนถึงจะออกให้หน่อย
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่พันท้าย เข้มข้นโดนใจ อร่อยคำไหนคำนั้น เริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
ขอบคุณคุณเนตรคืนปล่อยผีนะคะเมื่อคืนที่ต้องบอกว่ายอมทิ้งรายการสดของตัวเองมาคลุมโปงไปกับพวกเราเรื่องเล่าผีๆเนี่ยขอให้บอกมาอยู่ตรงนี้นักเล่าเรื่องผีทั้งหลายเนี่ยก็คือเล่าจากสิ่งที่เคยได้ยินเล่าจากสิ่งที่เคยเจอเล่าที่คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเจอเราเจอกันทุกวันอังคารค่ะอังคารหน้าก็จะเจอเหมือนกันนะคะอังคารคลุมโปงกับ The Ghost Radio เราจะมาเจอกัน 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อยเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคออาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงส่วนคุณผู้ฟังที่อยากฟังดร.แดนซิ่งบอกว่าผมจะอยู่เป็นเพื่อนถึง 6 โมงเย็นเบรกหน้าเจอกัน
อังคารคลุมโปง X